สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงชัดดาวจางวังกรค่ะ คุณหมอพริตตี้เองนะคะสำหรับหมอดาวนะคะ ก็เป็นหมอวิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า anti aging and regenerative medicine ค่ะ หลายคนนะคะมักจะมีคำถามค่ะว่าทำยังไงนะคะที่จะดูแลผิวปกป้องผิวทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงแล้วก็สดใส ต้องกลับมาที่ต้นเหตุก่อนค่ะว่าเหตุอะไรนะที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แข็งแรงไม่สดใส ดูแก่ดูเหี่ยวดูไม่อ่อนวัยเท่าที่ควร เหตุผลคือมาจากสิ่งที่เรียกว่า free radical หรือว่าอนุมูลอิสระค่ะ อนุมูลอิสระเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของอิเล็กตรอนนะคะ เป็นเรื่องที่เล็กกระจิ๋วหลิวเลยที่เรามองไม่เห็นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดด ความร้อน หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายที่มากเกินควร การรับประทานอาหารที่มากเกินไป โอ้โห ก็ทำให้เกิดอนุมูลอิสระที่มากเกินควรได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออนุมูลอิสระเหล่านี้นะจะมาทำลายนะคะ สิ่งที่เรียกว่าเซลล์ รวมถึงสิ่งที่อยู่ภายในเซลล์อีกก็คือสารพันธุกรรมหรือที่เรียกว่า DNA คราวนี้ค่ะทำลายภายนอกอย่างที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นกระฝ้าจุดด่างดำและถ้าลึกลงไปอีกถึงขนาดขั้นทำลายสารพันธุกรรม สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอีกก็คือว่าจะทำให้การซ่อมสร้างผิวเกิดขึ้นได้ไม่ดีค่ะ ต้นเหตุคือแบบนี้ปลายเหตุจะแก้ยังไงดี ต้องบอกว่ากลับไปแก้ที่ต้นเหตุก็คือว่าเราจะต้องปกป้องจากอนุมูลอิสระค่ะ สิ่งที่จะเป็นตัวช่วยนะคะก็คือสารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านอนุมูลอิสระนั้นคือกลุ่มไหนบ้างนะคะ ก็คือกลุ่มวิตามินซี นอกจากนี้แล้วนะคะ การที่เลือกรับประทานวิตามินซีเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ว่าวิตามินซีอะไรก็ได้นะคะ ปัจจุบันค่ะจะมีนวัตกรรมนะคะ เรียกว่านวัตกรรม Double C ค่ะ ก็คือใช้วิตามินซีร่วมกับสารที่เรียกว่ากรดอะมิโนนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นกับร่างกาย Double C เนี่ยจะเป็นเรื่องของวิตามินซีกับกรดอะมิโนที่ชื่อว่า L-cysteine ค่ะทำงานร่วมกันเป็น Double C C 2 ตัวช่วยทำให้นะคะวิตามินซีเนี่ยนะคะทำงานได้ดีขึ้นเต็มประสิทธิภาพขึ้น ดูดซึมได้ดีขึ้น ก็จะซ่อมสร้างผิวทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะคะ ใครนะคะอยากจะดูแลผิวมาดูแลตั้งแต่ระดับของอนุมูลอิสระ ด้วยการใช้นวัตกรรม Double C กันดีกว่านะคะสำหรับวันนี้หมอดาวต้องไปก่อน อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากดูแลผิวให้สวยต้องติดตามกันต่อไปนะคะ